มึงเรียกวินเทอร์เฟลไว้หมดเลย
เอ้ยวินเทอร์เฟลมานี่ดิ
พี่เล อินเตอร์เฟล
เดี๋ยวถ้าหลังจากเนี้ยพวกมึงไม่มีวินัยนะ มึงออกแก๊งเลยนะมึงไม่ต้องมาอยู่แล้วนะ ถ้าวินัยมึงไม่มีมึงไม่ต้องมาอยู่แล้วนะ มึงมาทำเหี้ยอะไรสัตว์ เข้าใจปะ
ครับพี่ผมขอโทษครับพี่ขอโทษ
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไร
อันนี้พี่เจพี่
มึงติดเล่นเหรอ แล้วมึงยืนทำเหี้ยอะไรมึงมีเทอร์เฟลปะ เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้มึงไม่มีความตรงไปต่อเวลานะแล้วถ้านัดไม่เป็นนัดนะ มึงไม่ต้องอยู่ JK แล้วมึงไปเลยนะไอสัตว์ มึงเข้าใจปะ
ครับพี่
เข้าใจ
ครับพี่
ครับผม
ได้พี่
ผมขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ขอโทษเหี้ยอะไรมึงทำไปแล้วมึงทำกันหลายรอบแล้วเว้ยกูไม่อยากพูดเว้ย กูเอามึงมาอยู่ JK กูให้ไม่ได้ให้มึงมาแบบ ทำเหี้ยอะไรก็ได้นะเว้ย มันก็มีความสบายอยู่ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่มึงควรจะมีก็คือวินัย การตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบ
ครับพี่
มึงรู้อยู่แล้วว่าชุดวินเทอร์เฟลมึงสำคัญกับแก๊ง JK ขนาดไหนเว้ย มึงรู้ตัวกันอยู่แล้วใช่ไหม เรื่อง fight มึงคิดว่ามึงสำคัญกับทีมไหม เออถ้ามันสำคัญแล้วทีเนี้ยมึงต้องทำไงวะ มึงต้องทำให้คนด่ามึงไม่ได้ดิ กูพูดถูกปะ
ถูกครับพี่
ถูกครับ
เออ แล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ยคนที่โดนด่าเนี่ย ไม่ใช่พวกมึงนะเว้ยกูนะเว้ยกูเป็นคนพาพวกมึงเข้ามานะ กูหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะ สำหรับชุดวินเทอร์เฟลเนี่ย
ไม่มีแล้วครับพี่ไม่เกิด
ไม่มีแล้ว
พี่
ไม่มีครับพี่
ถือว่าคุยกันแล้วนะ
ครับพี่
ครับ
ขาดใครอะชุดมึงเนี่ยขาดใครอีกไม่มีแล้วใช่ไหมก็คือที่ไม่มาคือออกไปหมดแล้วใช่ไหมแก๊งอะ
ขาดแค่ ใช่พี่น่าจะเป็นพวกเนิร์ดกับ ไปครับพี่
อ๋อ
สองคน
เออ มึงทำเหี้ยอะไรมึงก็ไม่นึกถึงหน้ากูก็ได้มึงนึกถึงหน้า หัวหน้าแก๊งมึงอะวินเทอร์เฟลอะ มึงนึกถึงหน้ามันไว้เพราะเวลามึงทำเหี้ยอะไรอะ มึงนึกถึงหน้ามันไว้ก่อนเลยอันดับแรกอะ มันไม่เสียแค่ตัวพวกมึงเองนะ มันเสียกูด้วยเสียไอ้มิน แล้วก็เสียชื่อแก๊งด้วย เข้าใจปะ เออมึงรู้อยู่แล้วมึงแบกรับอะไรกันเว้ย อุ้ยวินเทอร์เฟลอยู่บ๊อบ
พี่บ๊อบ
ต่อซับให้แล้วนะครับแจ็คกี้
จะไม่เกิดขึ้นอีกนะชัวร์นะ
ชัวร์พี่ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่เกิดขึ้น
มึงถ้ามึงติดธุระมันสำคัญมันมีคนเข้าใจมึงได้อยู่แล้ว อันเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอก กูรู้ว่ามึงมีเรียนมีอะไรกันเออกูเข้าใจมึงได้อยู่แล้ว มีความรับผิดชอบมีวินัยสองอย่างชีวิตมึงเจริญแน่นอนเชื่อกู
ได้ครับพี่สัญญาครับ
ได้พี่
แจ็คครับพี่แจ็ค
ครับผม
ยังหาเช่ารถกันอยู่ไหมอ่ะ
ลองถามแล้วลองไปถามเลยลองไปถาม
อ๋อได้ครับได้ครับ
ยืมมาตั้งนานแล้ว
เอาใครครับเนี่ย
ยืมมาใส่
เอ็มจะยิงกูละ
ใครครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูน
ว่า
สนใจไหมพี่
สนใจ บอกให้จุกพายเปลี่ยนชุดไม่พายเปลี่ยนนาทีเนี่ย
แม่ง29-0แล้วดิพี่
29-0คือ
เราโดน29เลยพี่เมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่รวดเดียวเลยเล่น30
กูมาก็ต้องพลิกดิ
เอาไหมพี่สล็อตว่างอยู่นะ
พลิกเป็น30-0นะ
สล็อตว่างอยู่2ที่นะพี่
พี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้งั้น ไอ้เป๊ปพาพี่ตูนไปเข้าแก๊งดิ
อะไรนะพี่จุก
พาพี่ตูนไปเข้าแก๊งแล้วก็ไปใส่ชุดเลย
ไปเตรียมพร้อม
เหรียญหมดแล้วนะพี่แป๊บเหรียญหมดแล้วครับพี่
ครับสดได้
โอ้ยควายไม่เชื่อหรอกมีเหมือนกันกินไปแล้ว ทำไมไม่เตรียมพร้อม
เปิดกระเป๋าไม่ได้ถูก เปิดกระเป๋าไม่ได้
หลังดีเลย
ใช่
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงถาม
ไม่รู้กว่า ได้แบบ